ฮัลโหลสวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำแผนรายได้นะครับ พบกับผมเหมือนเดิมอภิชาติอุ่นเมือง อันนี้ก็เป็นคลิปแนะนำแผนรายได้ของ ทเวนตี้ Brush Ads นะครับ อ่า เรามาดูเลยครับว่ามีอะไรบ้างครับ ปึ้มปึ้มปึ้ม อ่าสำหรับเว็บนี้ก็เป็นสุดยอดครับของเว็บ สองพลังผสานนะครับ เป็นระบบคลิกโฆษณากับระบบบริจาค ก็ ตอนนี้ถ้าใครสมัครสมาชิกนะครับ ก็จะได้รับทันทีเลยครับ ห้าสิบ บาท เป็นเงินขวัญถุงติด wireless หรือว่าติดกระเป๋านะครับ เราจะมาดูนะครับว่า แพ็กเกจของเว็บนะครับ เป็นยังไง อ่า ดู สตาร์ทที่หนึ่งนะครับ คลิกโฆษณา แปด บาทนะครับ ดูสตาร์ทที่ คลิกโฆษณา แปด บาทต่อป้ายนะครับ แล้วก็ จำนวนคลิกต่อวัน ยี่สิบ ครั้ง คลิกสูงสุด หนึ่งร้อย ค่าแนะนำ ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ซื้อโฆษณา เอ้ย ไม่ใช่ดิ ซื้อรหัส หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะครับ ก็ตามนี้ครับ มันเราก็ทำความเข้าใจตามสตาร์ทหนึ่งสตาร์ทสองสตาร์ทสามนะครับ ที่สำคัญผมจะย้ำตรงที่ว่าซื้อรหัส หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะครับ เป็นการซื้อ ไม่ใช่การซื้อดิ ที่จริงเขาเขียนผิดนะเนี่ย ไม่ใช่การซื้อรหัส มันต้องเขียนว่าการบำรุงรักษาเว็บนะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท เราต้องเสียทุกครั้งนะครับ ในการซื้อแพ็กเกจหรือว่าเติมแพ็กเกจแต่ละครั้งครับ ถ้าเป็นผมก็จะให้คุ้มก็นี่เลยครับ สองพัน คุ้มแน่นอน ครับสำหรับใครที่ไม่อยากซื้อหรือว่าบำรุงเว็บ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะครับ ก็ไม่ต้องบำรุงครับ คลิกฟรีไปครับ คลิกละ ศูนย์จุดห้า บาทนะครับ คลิกต่อวันก็ ยี่สิบ ครั้งครับ คลิกสูงสุดก็ หนึ่งร้อย บาท เอ้ย หนึ่งร้อย ครั้ง พูดผิด โบนัสลงทะเบียนครับ ถ้าสมัครสมาชิกรับทันที ห้าสิบ บาทครับ ขวัญถุง แล้วก็ การเข้าสู่ระบบของสมาชิกนะครับ ถ้าเราเข้าสู่ระบบทุกวันเราก็ได้วันละ สอง บาทครับ โดยที่ไม่ต้องทำอะไรเลย แค่เข้าสู่ระบบ อ่า ผมจะเปรียบเทียบนะครับ ในการคลิก step ที่สามนะครับ สตาร์ทที่สาม โอเค สมมุติว่ามีนาย A แล้วกัน จุ้มนาย A นาย A สมัครสมาชิก แล้วก็บวกค่าลงเว็บ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนี้จ่ายเป็นบัตร ทรูมันนี่นะครับ และผมมีคลิปสอนอีกคลิปหนึ่ง ก็หาดูแล้วกัน ตามลิงก์ต่างๆนะครับ ผมจะได้ฝากทิ้งเอาไว้ แล้วก็นาย A สมัครสมาชิก บวกค่าบำรุงรักษาเว็บ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท แล้วก็ ลงทุนแพ็กเกจนะครับ บริจาค สองพัน นะครับ นาย A บริจาค สองพัน กดปุ่มบริจาคนะครับ แล้วก็ระบบ ก็จะรันหาคู่ของนาย A นะครับ ว่านาย A จะบริจาคเงินให้ใครภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ นาย A จะ บริจาคเงินไปที่ไหนเอ่ย ปุ๊บ นาย A ได้คู่กับนาย B นะครับ นาย A ก็ต้องโอนเงินบริจาคไปให้ตามข้อมูลบัญชีต่างๆของนาย B ภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง และนำสคริปต์หรือหลักฐานการโอนนะครับ อัปโหลดในระบบนะครับ จะมีที่อัปโหลดนะครับ ส่วนนี้ผมจะสอนในอีกคลิปหนึ่ง แต่คลิปนี้มาแนะนำคร่าวๆนะครับ ก็ส่งให้นาย B นาย B ก็เช็คดูเงินว่าเงินเข้าธนาคารจริงไหม ถ้าเข้าจริงก็กดอนุมัติให้นาย A อ่า ก่อนที่จะโอนเงินให้นาย B นะครับ ก็โทรไปถามเขานะครับว่าเฮ้ยนายพร้อมยังเราจะโอนเงินให้แล้วนะ เดี๋ยวอนุมัติให้เราด้วยนะ อะไรก็ว่าไป นาย B ก็ตรวจสอบปุ๊บเงินเข้าจริงก็กดปุ่มยืนยันให้นาย A อัปเกรดได้ครับ ก็เป็นจบก็เป็นการจบการบริจาคนะครับ ส่วนนาย A ก็จะได้เครดิตเริ่มต้นคลิกโฆษณาได้เลยนะครับ นาย A ก็เริ่มทำเงินในการคลิกโฆษณานะครับ แล้วถ้านาย A อยากถอนเงินบ้างอะ สมมติว่านาย A คลิกโฆษณาได้เงินมา สองพัน ละ นาย A ก็อยากถอน นาย A จะทำไงดี นาย A อยากถอนเงิน นาย A ก็ถอนเงิน สองพัน โดยการกดปุ่มถอนเงิน สองพัน นะครับ ระบบก็จะรันหาคู่มาให้นาย A ภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง นาย A ก็จะเจอคู่กับนาย C หรือว่านาย D นาย E นาย F นายอะไรก็แล้วแต่นะครับ ระบบจะรันมาให้นาย A เองนะครับ ในการถอนเงินครั้งนี้ นาย A เจอนาย C นาย C ก็จะต้องโอนเงิน สองพัน นี้มาให้นาย A เพื่อเป็นการอัปเกรดนะครับ ก็เท่ากับนาย A ถอนเงินนั่นแหละครับ แต่ใช้ในนามบริจาคนะครับ โอเค ระบบจะจัดหาให้เองนะครับ ถอนเงินขั้นต่ำ ห้าร้อย บาทนะครับ โอเคครับ สำหรับวันนี้ก็จบแผนรายได้แบบคร่าวๆก่อนนะครับ โอเค ก็ติดต่อแนะนำผมที่ ติดต่อผมได้ที่ Facebook นะครับ ตามลิงก์นี้เลยนะครับ โอเคครับ ก็จะพาไปทัวร์นิดนึง ไปทัวร์ ไปทัวร์ นี่ก็เป็นบล็อกของผมเองนะครับ ก็ใครมีปัญหาอะไรก็ติดต่อผมได้ที่บล็อกนี้เลยนะครับ ไม่ใช่ติดต่อเลยครับ พูดผิด ศึกษานะครับ ศึกษาบล็อกนี้ครับ เช่นแผนรายได้ ก็คือคลิปนี้นี่เอง แล้วก็วิธีการสมัคร ก็มีโปรโมชั่นต่างๆเลยครับ ก็ดูกันเองครับ มีแจกโทรศัพท์โทรศัพท์สร้อยทองเงินอะไรก็ว่านไป แล้วก็วิธีซื้อรหัส หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะครับ เป็นการบำรุงรักษาเว็บนะครับ เพื่อซื้อแพ็กเกจเราต้องโอนนะครับ เป็น TrueMoney ก็มีเว็บสอนมีคลิปสอนเลย แล้วก็กดดูครับ สวัสดีครับพบกับผม โอเค อันนี้ก็เป็นแพ็กเกจนะครับ เอามาลงให้เพื่อนๆดู แล้วก็ นี่ก็เป็นวิธีการทำงานนะครับ ผมก็อัปเดตนะครับ ก็จะลงคลิปไว้ตรงนี้ แล้วก็วิธีถอนเงินนะครับ แล้วก็มาขอเข้ากลุ่มตรงนี้ครับ นี่ก็เป็นกลุ่มของทีมผมเองนะครับ ก็ทีมก็มีไม่เยอะครับ เบาๆเบาๆนิดหน่อย โอเค แล้วก็มีกลุ่มทีมหลักใหญ่อยู่ครับ เดี๋ยวแอดมาหาผมแล้วกัน ผมจะพาเข้ากลุ่มหลักกลุ่มใหญ่นะครับ สำหรับใครที่อยากดูระบบครับ วันนี้ผมจะพามาส่องระบบผมเลยนะครับ อันนี้ก็ เว็บหน้าเว็บนะครับ มีหน้าแรกเกี่ยวกับเรา แล้วก็แผนการรายจ่าย แล้วก็สมัครสมาชิก สมัครสมาชิกตรงนี้จะไม่สามารถสมัครได้นะครับ เนื่องจาก ต้องมีผู้แนะนำเท่านั้นครับ ถึงจะสมัครได้ครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดู ว่าสมัครไม่ได้ อ่ามันก็ขึ้นอย่างนี้เลยครับ เราก็ต้องไปขอลิงก์ผู้แนะนำนะครับ ถ้าใครอยากได้ลิงก์แนะนำก็มาหน้าเฟซผมแล้วกัน ผมก็มีลิงก์ให้นะครับ โอเค ผมก็ทิ้งลิงก์ไว้ตรงนี้นะครับ ก็สมัครมาครับ แล้วก็บล็อกสอนผมก็ทิ้งไว้ครับ โอเค สมัครตรงนี้ไม่ได้ครับ แล้วก็เข้าสู่ระบบ ผมเข้าสู่ระบบ ในดูลูกเล่นเว็บนะครับ ตอนนี้ก็เป็น พึ่งใหม่ครับ เว็บยังไม่เปิดครับ ก็ อัปเดตมาพอสมควร อันนี้ก็คือเว็บแนะนำของเรานะครับ เราไปขยายสายงานได้เลยครับ ก๊อปตรงนี้ไป แล้วก็นี่คือยอดเงินในกระเป๋าเรา นี่ผมมียอดอยู่ สามพัน กว่าละ แล้วก็ สายงานของเรา เครดิตโฆษณา ตอนนี้เขายังไม่เปิดนะครับ เดี๋ยวถ้าเว็บเปิดแล้วผมจะมาแนะนำลูกเล่นต่างๆนะครับ ตอนที่ท่านดูคลิปนี้ผมไม่รู้ว่าเว็บเปิดหรือยังนะครับ ก็โชคดีกันทั่วหน้าเลยครับ โอเคครับ มีปัญหาอะไรก็ติดต่อผมมาได้ที่ Facebook อภิชาติอุ่นเมืองนะครับ โอเคครับ วันนี้ก็ขอกราบสวัสดีลาไปก่อนครับ